เค้กโอ้ยโอ้ยคัพเค้กอ้อน daddy อ่ะ
Give me kiss.
ดูดิคัพเค้กอ้อน daddy อ่ะทุกคน ดูดิ ทุกคนดู พี่บี พี่บีไปดูดิ ดูดูดูคัพเค้กอ้อน daddy
เดี๋ยวก่อนนะมีใครบางคนวิ่งไปแล้วดู
พี่ฝ้าย พี่ฝ้ายดูนะคัพเค้กเอาหัวใส่ daddy ตรงเนี้ย โอ้ยจูบใหญ่เลย
จูบจูบจูบ
โอ้ยคนโปรดเขาอะดูดูดูอ้อนทุกคน
โอ้โห
โอ้โหไม่ได้เจอ3 วัน
You good girl.
ทุกคนเห็นปะคัพเค้กขี้อ้อนมากเลยดูดิดูด
อ๋อ
เดี๋ยวก่อนนะในิระหว่างที่เขาเค้กออนนะคะ ทุกคนข้างล่าง
โอ้ยทุกคนอ้อนน่ะ เอ้ยไม่ใช่โอ้โหคัพเค้กเธอเกินไปแล้ว ดูดูพี่บี
โอ้โห
อ้อนไม่เห็นจะอ้อนพี่บีแบบนี้ เลย
Give me kiss. Give me kissy.
ไม่สน <laughs> อุ้ยเขาไม่สนพี่บีแล้วอ่ะ อุ้ย
Give me kissy.
เออดูดิดูดิว่าจะไปหาใคร จะไปหา daddy หรือจะไปหาพี่บี อ้าว <laughs> kiss daddy แต่ไป kiss พี่บีอ่ะอุ้ย
Give me kisses.
เอ้าเมินอ่ะ พี่ไฟดูดิ เมินบรีอ้าว kiss daddy
รู้แล้วใช่ไหม
ครับ
อุ้ย
เวลาคุณบอก kissy
เออ
kiss it's like จูบพ่อ
อ๋ออันนั้นน้อง
จูบผม
daddy อุ้มดิ
ผมคนเดียว
daddy อุ้ม daddy อุ้ม อ่ะจุ๊บดิ
ลองบอกว่าคิสบีดิ
อ่ะ kiss บีดิ kiss บีบี kiss บีบี
What do you mean?
Give me kissy.
ไม่สนใจ kiss daddy
Give me kissy, cupcake.
เอาไม่เอาด้วยอ่ะ อุ้ยอุ้ย
เดินหน้าหนีอ่ะ
เฮ้ยเบิร์นหน้าหนีอ่ะ
เธอตัดหางปล่อยวันได้เลย
ไม่สนใจ อุ้ยอุ้ยเบิร์นหน้าหนี
Kissy.
เออไม่เอาจริงด้วยอ่ะ อุ้ยอ้อนอ่ะ เอ้ย อันนี้หมาหัวหน้าของจริง <laughs> เฮ้ย daddy ทำไมเอ็กอุ้ยโอ้ยคิดใหญ่เลยพี่ฟ้าให้ดูดิ daddy ไม่ต้องไปอาบน้ำแล้ว <laughs> คัพเค้กอาบให้แล้ว
You can give me a tongue bath.
ดูดิอ้อน
มีเด็กรอคิวนะพี่เพิ่งมีเด็กรอคิวนะ
จริงเหรอ ดูทำหน้าดูทำหน้า